สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย ทักทายเอฟซีสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง วันนี้ช่วงบ่าย 2 โมง ช่วงบ่าย 2 โมงก็มานำพ่อใหญ่ บัดนี้มื้อนี้ได้หยังกิน พี่น้อง มื้อนี้ยายบลได้คลุกบักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลคลุกพริกน้ำปลาเด้มื้อนี้ พริกน้ำปลาเด้มื้อนี้พี่น้อง แบบตำเลยล่ะเนี่ย แบบคือตำนี่ล่ะ ที่แต่บ่ใส่พริกเม็ดกับบักกระเทียม โอ้ย น้ำลายแตก ยายบลปวดหัว นอนบ่อิ่มพี่น้อง บัดนี้มานำรถ รถพ่อใหญ่ก็โยกโยกโยก เพิ่นเอาของขึ้นเอาของลงมันโยก ยายบลวินพี่น้อง เป็นแบบว่าอาการในช่วงนี้อาทิตย์นี้ คือปัญหาทางบ้านก็หลายแฮง มีแต่เรื่องให้ปวดหัว มีแต่เรื่องให้คิด แล้วก็นอนบ่หลับพี่น้อง ร่างกายตัวเองก็บ่ดี นอนก็บ่หลับ บัดนี้ก็แฮ่งก็ใกล้สิไปแม่นบ่ ใกล้สิกลับบ้านแล้วแม่นบ่ ทางบ้านก็ปัญหาหลาย ปัญหาเรื่องหยัง ปัญหาลูกเต้าเหล่าหลานบ่มีแฮง พ่อบ่มีแฮง พ่อเข้าโรงบาล ลูกเป็นนั่น อันนั้นเป็นนี่ ส่งเงินให้ ส่งเงินให้แล้วก็ยังมีปัญหาอย่างอื่นอีก เมียฝรั่งเป็นคือข่อยบ่ เมียฝรั่งมาเมืองนอก มาอยู่เมืองนอกได้ผัวฝรั่งเป็นคือข่อยบ่ พี่น้อง หมู่เจ้าเป็นคือยายบลบ่ ปัญหาโลกแตกสำหรับเมียฝรั่ง คนอื่นก็สิพออยู่พอกินอยู่ติ แต่ว่ายายบลปัญหาในครอบครัวสมาหลายแท้ แล้วปัญหาเรื่องยายบลกับพ่อใหญ่น่ะบ่ No problem บ่มีหยังเลย บ่มีปัญหาอิหยังเลยพี่น้อง กินดีอยู่ดี แต่ว่าปัญหามันมีมาจากทางบ้านทางครอบครัวพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาเป็นกังวล เฮ็ดให้เฮานอนบ่หลับ เฮ็ดให้เฮาบ่เอนจอย สิเฮ็ดคลิปก็บ่มีอารมณ์ จักสิถ่ายหยังคิดบ่ออก จักสิเว้าแนวใด ตื้อไปหมด ข้าวก็บ่อยาก พี่น้อง แนวกินเต็มตู้ กินหยังบ่ลง นอกจากนี่ของส้มๆ ของตำๆ พอเรียกว่าของตำยายบลมักเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว บาดนี้แฮ่งมามีเรื่อง บาดนี้ก็คิดอย่างอื่น กินอย่างอื่นก็บ่แซ่บ แล้วก็อยากกินแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินของส้มๆ ให้มันส่วงให้มันวะ หวานแบบ บางอย่างก่อน บลูเบอร์รี่ เครื่องกระปุกนี่พี่น้อง เกลือโพลง น้ำตาลโพลง ชูรสลง พริกป่นลง คลุกคลุกคลุก ซาน้ำแข็งละลาย ซดกินทั้งน้ำกินทั้งตอน เบิดกระปุกหนึ่ง มื้อนี้กินอันนี้มัน บักแอปเปิ้ลกำลังสิส้ม น้ำปลาแดก ชูรสน้ำปลาพริกป่น คลุกลง กินให้มันส่วงพี่น้อง น้ำมันแล้ว น้ำไม่อยากลุก นอนบ่อยากลุก เพราะว่านอนดึก นอนบ่หลับ มาหลับก่อนสิแจ้ง แล้วบอกเกิดขึ้น เศษวัสดุเหลือใช้ เขาเจ้าก่อสร้าง ซ่อมแซมบ้าน เขาเป็นไงฝรั่ง หรือว่า 80 90 แล้วบ่ นั่งเฮ็ดอัน นั่งซ่อมรั้ว รั้วไม้เพิ่น ฝั่งทางนี้เฮ็ดบ้าน ฝั่งทางนั้นเฮ็ดฮั้ว เอาสว่านยิงได้เทื่อละอัน ยิงแล้วก็ไปเล็ง เล็งแล้วก็มานั่ง แล้วก็ค้ำตาห่าง แล้วก็ไปยากแล้วเนาะ สิบ่แม่น 80 90 โอ้ย ยายบลก็จักสิว่าจั่งใด พ่อก็เข้าโรงพยาบาลดี เข้าโรงพยาบาลบ่อย ลูกก็จักเป็นแนวใด เข้าโรงพยาบาลออกมาแล้วก็บ่ดีขึ้น บ่ดีขึ้นแนวใด บ่ดีขึ้นหลายๆ อย่าง อันนั้นอันนี้ ยายบลกลับไปนี่ก็จักสิแก้ปัญหาตัวใดก่อนดีล่ะพี่น้อง สิมีแฮงไปต่อสู้กับงานอีกบ่ สิมีแฮงไปต่อสู้กับงานกับปัญหาบ่พี่น้องเอ้ย จะมาเมื่อยแท้ มาพักผ่อนก็บ่ได้พัก บ่ได้พักแบบใด บ่ได้พักสมอง อยู่นอกประเทศไปไหนก็ยังนำมาคือเก่าล่ะปัญหาน่ะ ในเมื่อทุกคนมันบ่มีจุดยืนเพิงตัวเองบ่ได้ ยืนด้วยขาตัวเองบ่ได้ บางคนก็สิตำหนิยายบลอยู่ดอก เลี้ยงลูกใหญ่ไม่เป็น เลี้ยงลูกโตไม่เป็น ปล่อยวางเขาบ้างนะยาย เขาโตแล้วให้เขาหากินเอง ปล่อยก็ตายอย่างเดียวพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เจอ ผู้ใดบ่อยู่ใน ผู้ใดบ่ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ เจอปัญหาแบบนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองแบบนี้พูดได้ บอกได้ เพราะมันบ่ได้เกิดกับเพิ่น แต่ถ้าว่าเกิดกับไผแล้ว กลืนบ่เข้า คายบ่ออก พี่น้อง เว้าเรื่องว่าปัญหายายบลกับพ่อใหญ่บ่มีหยังพี่น้อง แฮปปี้ดี มีความสุข แต่ปัญหาที่มันบ่มีความสุขเข้ามาปนก็คือปัญหาครอบครัว ถ้าทุกคนอยู่ดีกินดีมอๆแมะๆ บ่มีปัญหาดอก คันยายบลมาเว้าเรื่องปัญหาครอบครัวระบายลงโซเชียล ก็สิมีคอมเมนต์เข้ามา ดราม่า บูลลี่ แล้วก็แนะนำดี แนะนำบ่ดี ติติง เยอะแยะมากมาย แต่ยายบลปล่อยวางแล้วตรงนั้นพี่น้อง ยายบลถือว่าปัญหาของยายบล ยายบลบ่ได้สร้างให้คนอื่นเดือดร้อน ยายบลมาเว้าในพื้นที่ระบายซื่อๆ ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหยังก็แสดงไปโลด เจ้าสิติว่าแม่นแล้วเจ้าเลี้ยงลูกเอาแต่ใจ เจ้าเลี้ยงลูกตามใจ บ่มีมนุษย์ตัวใด มนุษย์แม่ตัวไหนที่จะตามใจลูกจนเสียคนพี่น้อง อยากให้ลูกได้ดีเบิดซุคนล่ะ คนที่เจอปัญหาแบบยายบล ปัญหาครอบครัว พ่อแม่อยากได้นั่นอยากได้นี่ ว่าลูกได้ผัวฝรั่ง เรียกร้องอยากได้นั่นอยากได้นี่นำลูกก็หลาย อย่าติพี่น้อง เห็นได้ผัวฝรั่ง คิดว่ามีเงิน มายืมเงิน มายืมขอความช่วยเหลือ บ่ให้เครียดกะหลาย แต่ละมื้อนี่ ยายบลสิโทรคุยนี่ สิมีเอฟซีหรือว่าคนรู้จักนี่โทรคุย โทรปรึกษา โทรเว้าเรื่องปัญหาเนี่ย ให้กันฟังตลอดพี่น้อง เว้าให้กันฟังตลอด แต่คนที่เขาเจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์คือเฮา ปัญหาคือเฮา เขาเจ้าก็เว้าได้ มันบ่ได้เสมอ มันบ่ได้แบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มีปัญหาทุกคนเสมอไป แล้วก็สมบูรณ์แบบทุกคนเสมอไปพี่น้อง ยายบลเบิดคำสิเว้าคือกัน นั่งอยู่นี่บ่แม่นหยังเบิ่งแต่เห็ด
Too tight.
ฮะ
Too tight is for car. Small car.
ฮะ ไอ้
You see? See here?
<laughs> เป็นหยังเราบ่เข้าใจ ซี้ให้เลาเบิ่งเลาบ่เข้าใจ เลาบ่เข้าใจว่าหยังว่าติ ยายบลซี้ไปจั่งซี้เลาบ่เข้าใจ ยายบลซี้เลาเบิ่งเห็ดอยู่สวนเขาหั่นอยู่ มันมีต้นโอ๊กแล้วก็ต้นไม้แล้วก็เป็นสวนหย่อมอยู่หั่น บัดนี้เห็ดเกิดสางหลางอยู่ เห็ดเผิ้งขาลาย ดอกสีน้ำตาลบานพูพีพีอยู่ เลาบ่เห็นแต่ว่ายายบลเห็น ยายบลบอกแนวหนึ่งเลาผัดซี้ไปเบิ่งแนวหนึ่งเลาผัดว่าอิหยังบุว่าหั่น นี่ล่ะปัญหา ปัญหาที่ว่าแก้บ่ตก แก้บ่ตก ก็สิตายไปนำกัน ป๊าด พ่อใหญ่น่ะมายืนยิ้มปุ้ยๆอยู่หน้าต่างให้เฮาบัด แก้บ่ตกปัญหาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เมียฝรั่ง หลายๆคนสิเจอ คิดว่าต้องเจอแบบยายบลนี่ล่ะ น้องคนที่รู้จักกับยายบลมื้อคืนคุยกันตั้งแต่ 6 โมงแลงจนว่า 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน เขาเจ้ารวยจนมีเงินเป็นร้อยๆล้าน สามีเสีย ก็ยกสมบัติไว้ให้ ยกบ้านยกซองไว้ให้ เขาเจ้าก็ขาย ได้ตั้งว่าเท่าใดสิเป็น 50 ล้าน 100 ล้าน ปัญหาทางบ้านก็บ่พ้นเรื่องปัญหาคือเก่า ปัญหาหลาย หนึ่งก็คือเรื่องเงินเป็นหลัก สองก็คือเรื่องปัญหาของญาติพี่น้องเอามาให้ ปัญหาของญาติพี่น้อง ขอความช่วยเหลือ ลูกเต้าเหล่าหลาน โอ้ย จิปาถะคือกัน ขนาดเขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าก็บ่ได้มีความสุข ก็มีปัญหาคือเก่า มันบ่ได้สมบูรณ์แบบอีหลีพี่น้อง คำว่าเป็นเมียฝรั่งนี่เจอทุกรูปแบบ ผู้ลางคนก็แบบสมบูรณ์แต่ก็น้อย ผู้ลางคนก็ เฮาเห็นเขากินดีอยู่ดี เฮาบ่ได้ไปเบิ่งภายในครอบครัวนำเขาเด้ ความลึก ความลึกๆ ของเขาเด้ บัดนี้ยายบลนี่ เป็นคนที่อยู่ในโซเชียลแม่นบ่ มีช่อง มีหยังก็คุยไป มีหยังก็เว้าไปให้เอฟซีได้เบิ่ง ได้ฮู้ได้ฟังนำ ก็เลยกลายเป็นว่ายายบลเนี่ยมีปัญหาหลาย ก็เลยกลายเป็นว่ายายบลมีปัญหาหลาย พี่น้อง อยากให้ฮู้ อยากให้เห็นนำกัน อยากให้ฮู้ อยากให้เห็นนำกันว่าเมียฝรั่งน่ะ มันบ่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างทุกคนเสมอไป นั่นล่ะ เอากินแม่นอันนี้มันเบิดก่อน ฝนตกอีกแล้ว ตกได้ตกดี ตกจนเห็ดเกิด ระเนระนาดนำข้างทาง ว่าแต่มีต้นสนต้นโอ๊กเกิดไปหมด เอาโลดพี่น้อง บ๊ายบาย